เราก็กำลังเดินทางไปบุฟเฟ่ซีฟู้ดหมูกระทะนะครับ asiabuffet นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปบุฟเฟ่ซีฟู้ดหมูกระทะนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านที่เพิ่งสร้างห้องเย็นกับเราไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็น่าจะเสร็จแล้วสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละวันนี้ก็จะไปตรวจงานกันแล้วก็ไปถามลูกค้าด้วยว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างก่อนใช้ห้องเย็นหลังใช้ห้องเย็นมีการเปลี่ยนแปลงยังไงความสะดวกสบายช่วยอะไรในธุรกิจได้บ้างนะครับ ร้านชื่อว่า asiabuffet นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูกันไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันแล้วถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ไปชิมแล้วก็รีวิวอาหารกันด้วยนะครับโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน asiabuffet กันเลยนะครับไปไปเจอกัน ก็วันนี้นะครับก็มาถึงที่ร้าน Asia Buffet แล้วนะครับเป็นร้าน premium Buffet นะครับอันนี้ชื่อพี่กุ๋ย
คุณกุยครับ
อ่านะครับตอนนี้ถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยวให้พี่แนะนำร้านหน่อยว่าร้านเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับ
นะฮะร้านของเราก็เป็น Asia Buffet นะครับพรีเมียมบุฟเฟ่หกเก้าเก้านะฮะทานได้ไม่อั้นทุกเมนูนะฮะในเวลาสองชั่วโมงครึ่ง
อ่า สองชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับ
อ่าแล้วอยู่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพหรืออยู่ตรงไหนตรงนี้
ของเราอยู่สามแยกกระทุ่มแบนเลย
อ่า
อ่า
อะไรเป็นเมนูแนะนำแบบ
เมนูแนะนำ
พลาดไม่ได้เลยมาถึง
พลาดไม่ได้เลยนะฮะที่มาแล้วต้องสั่งก็จะมีหอยนางรมทรงเครื่องเมนูกุ้งเผา
กุ้งเผา
กระเพาะปลาหูฉลามน้ำแดง
อ่า
เราอยากแนะนำทุกเมนูเลย
อ๋อก็คือมันจะมีเมนูแนะนำของทางร้านแหละ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งพอเวลาเรากินปุ๊บก็จะมี คิว อาร์ code
ใช่ฮะ
ให้กดเข้าไปดู
สแกนดูเมนู
อ่า
อันนี้คือพิเศษสามารถสแกนดูเมนูมาจากบ้านได้เลย
งั้น จากบ้านได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับคือเราใช้ คิว อาร์ code
งั้นงั้นเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ code เผื่อเผื่อลูกค้า
ได้ครับ ได้ครับ
เผื่อลูกค้าอยากจะสแกนเนาะเผื่อดูเมนูอะไรเงี้ย
ได้ครับ ได้ครับ
ดูคลิปนี้แล้วก็เอ้ยไหนดูเมนูดิเดี๋ยวเผื่อจะได้มา
อ่าฮะ ได้ครับ
อะไรประมาณนี้ก็ผมจะมาเช็คงานที่ได้ทำไปแล้วก็มันผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คืออยากจะมาคุยกับ
ผู้จัดการทั่วไป
อ่าโอเคผู้จัดการทั่วไปพี่เขาก็จะดูแลทั่วๆไปนะครับทั้งทั้งหน้าบ้านหลังบ้านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยก่อนหน้าที่จะมีห้องเย็นแล้วก็หลังมีห้องเย็นเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ในห้องเย็น
อ่า ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ที่ ได้เลยครับ
อ่ากัน
ครับ
เดิมทีจะอยู่ตรงนี้
เดิมเดิมจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะฮะเก็บความเย็นตรงนี้สองตู้
อ่า อ่าครับ
นะครับ
ซึ่งซึ่งปัญหาที่ที่เราใช้ตู้คอนเทนเนอร์คืออะไรพี่
ปัญหาแรกเลยก็เขาเรียกวัตถุดิบเราเริ่มเยอะมากขึ้น
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นะฮะแล้วก็เรื่องของการจัดเก็บมันก็จะเขาเรียกไม่ได้เรียงลำดับ first in last out คือมันเริ่มเยอะขึ้น
อ่า อ่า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 
มันก็หนาแน่นนะฮะคือเรียกการจัดการลำบาก
อืม อืมอืมอืม
ถึงตัดสินใจเอ่อเปลี่ยนมาใช้เป็นห้องเย็น
ห้องเย็นอ่าอ่าอ่าแล้วค่าไฟ
ใช่ ด้วยฮะก็คือตรงเนี้ยตู้คอนเทนเนอร์จะตั้งอยู่เขาเรียกด้านนอก
อ๋อไม่มีหลังคา
อ่าตากไม่มีหลังคาตากแดดตากฝน
โดนแดดเต็ม
นะฮะก็เรื่องค่าไฟก็จะพอสมควร
ๆเอ่อเพราะฉะนั้นเราก็เลย
อ่า เลือกเป็นห้องเย็น
ตัดสินใจโอเคไปงั้นเราไปดูกัน
ใช่ อืม
ส่วนใหญ่วัตถุดิบจะเป็นประเภทอะไรพี่
ก็วัตถุดิบส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราใช้จำนวนมาก
หรือจะแบ่งแบ่งโซนยังไงไหม อ๋อ
ที่เราสั่งมาเป็นจำนวนเยอะๆห้าร้อยโลหลักเป็นตัน
อ่าอ่าอ่า
อ่าเราก็จะใช้ห้องเย็นในการจัดเก็บแล้วก็พอมาเปลี่ยนเป็นห้องเย็นปุ๊บเขาเรียกการจัดลำดับหรือการจัดเรียงสามารถเดินได้รอบ
อืม อ่า
สามารถเดินได้รอบการหยิบวัตถุดิบอันไหน
อ่า อันไหน ก้อนอะไรหลังอ่าอ่าอ่า
first in last out first in last out ก็สามารถเลือกหยิบไปใช้ได้ และที่แน่ๆก็เขาเรียกได้ความประหยัดเพิ่มมาด้วย
อืม หนาวไหมพี่
หนาวมากเลยครับ
หนาวไปไปไป <laughs> ไปคุยข้างนอก เออแล้วแล้วปัญหาเนี่ยครับอย่างปัญหาของการใช้ตู้แช่ลักษณะนะเป็นยังไงบ้างพี่
ใช่ฮะ เอ่อปัญหาแรกคือเรียก
ถ้าถ้าถ้าของมันเริ่มเยอะแล้วเนี่ย
คือเอ่อเราเป็นร้านบุฟเฟ่ต์เราใช้เราใช้เรียกวัตถุดิบค่อนข้างเยอะซึ่งก็จะเห็นอยู่นะฮะเพราะว่า
เป็นยังไงบ้าง อ่า อ่าอ่า
เราจะลด cost ต้นทุนด้วยการสั่งวัตถุดิบที่เราใช้ประจำจำนวนเยอะเพื่อลด
จำนวนเยอะ อ่า
cost ลดราคาลงต่อกิโลกรัม
อืม
นะฮะซึ่งตู้เย็นตู้เล็กๆทั่วไปก็ประสิทธิภาพเขาก็ระดับหนึ่ง
อ่า
แล้วเรื่องความคงทนอะไรมันคือใช้ได้ไม่นาน
พอเวลาที่เรามีของเยอะๆเนี่ยแล้วเราจะหยิบของข้างล่างเนี่ย
ใช่
ที่มันเป็นของเก่าเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้หยิบไม่ได้ใช้
ใช่ใช่ฮะก็ก็เหมือนลักษณะตู้คอนเทนเนอร์พอมันเริ่มเยอะขึ้นปุ๊บพนักงานเราก็ไม่ได้จัดลำดับ
อ๋อ ก็ไม่อยากเข้าไปข้างใน
ก็ไม่อยากเข้าไปข้างในมันเข้าไปไม่ถึง
เอ่อ อ่า
พูดง่ายๆว่าเริ่มไม่เพียงพอ
ไอของเก่าก็ไม่ได้ใช้หรอกใช้แต่ของใหม่
ใช่ โอเคเราก็แก้ปัญหาตรงนี้เราก็ได้แก้ปัญหาเสร็จเราก็ได้ประโยชน์หลายทางนะฮะไหนจะเรื่องโอเคก็เรียกการจัดลำดับการจัดเรียงก็ดีขึ้นนะฮะเรื่องความประหยัดแล้วก็เรื่องได้เรื่องของความสะอาดด้วย
เอ่อ เอ่อ อืมอืมอืม อ่าเมื่อกี้มีโอกาสได้เปิดแอปใช่ไหมพี่
ครับ
อ่าเห็นพี่เขาบอกว่าดูแล้วนะตอนนี้ผ่านไปอาทิตย์ยังโอเคอยู่
อ่าฮะ อ่า
อ่า
ก็เขาเรียกตัวเลขมันเห็นได้ชัดๆเลยว่าเขาเรียกประหยัดมากขึ้น
อ่า เพราะว่าตู้นี้ก็ก็ชั่งน้ำหนักกันนานแต่พอเวลามาใช้จริงๆก็ก็ถือว่า
คือถ้าเป็นตรงๆเลยก็ว่าเราจัดเก็บได้มากขึ้น
มากขึ้นอ่า
แล้วก็จัดการง่ายขึ้นแล้วก็เป็นของเราเลยแนะนำในร้านบุฟเฟ่ร้านใหญ่ๆที่ไม่มีวัตถุดิบเยอะๆนะฮะหรือไม่ต้องร้านใหญ่ก็ได้ก็ก็ใช้ได้ดีมากๆ
อ่า อืม อ๋อโอเคโอ้ยขอบคุณโปรโมทให้ด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ของดีต้องโปรโมทครับของดีต้องโปรโมท
เออ เออเออ อ่าอันนี้เสียงถือว่าดังไหมถ้าถ้าเทียบกับ
ก็ถือ ก็ถือ ไม่นะก็โอ้ นู่นน่าจะดังกว่าหน่อยๆด้วยนะ
อนุนาดังกว่าใช่ป่ะ
อ่า แต่ว่าก็บอกว่าอย่างนู้นนะ ตู้มันตากแดดตากฝน
อ๋อหลักๆคือตรงนั้น
ถูกไหมอยู่ ใช่ ก็ด้วย
มันทำให้
แล้วดูลักษณะดูการทำงานเนี่ยโอเคอันนี้มันยังมีตัดระยะยาว อ่า
อ๋ออันนั้นคือทำทำตลอด
ก็เกือบเกือบมามั้งเกือบเกือบ
ทำทำที่ที่เดินมาเห็นก็ทำทำซะส่วนใหญ่
ใช่ แต่ก็อาจจะเนื่องจากใช้มาเป็นระยะเวลาพอเป็น
เออ นานด้วย
ตู้แรกน่าจะสิบปีกว่า
โหห้องอาจจะลีกจะรั่วไปบ้างอะไรเงี้ยเออเออตอนนี้ก็เครื่องขนาดสิบสี่แรงม้าสิบสี่แรงก็
ใช่ถูกต้อง
เก็บของได้เยอะอยู่ แล้วก็
เข้าไปหนาวเลยฮะ ควันออกปาก
<laughs> ส่วนส่วนใหญ่เมื่อกี้
เขาจะเซตไว้เท่าไหร่นะลบยี่สิบ
ลบสิบแปดลบยี่สิบประมาณเนี้ยพอถึงพอถึงอุณหภูมิมันก็จะตัด
ลบสิบแปดเออ จะตัด
พออุณหภูมิมันขึ้นมันก็จะต่อมันก็จะตัดต่อตัดต่ออย่างนี้แหละ
ครับ
ทีนี้ก็ก็เนี่ยครับ อันนี้คือคอยล์ร้อน
นี่คอยร้อน
เครื่องตัวเนี้ยมันเป็นเยอรมันนะครับแล้วก็ ไอตัวเนี้ยติดถนน ที่อยากให้อยากให้เน้นหน่อยก็คือแผงคอยล์ร้อนด้านหลังตรงเนี้ย
อ่า
มันจะมีโอกาสตัน
ครับ
ตันบ่อยเพราะว่า
มันก็หลักการเดียวกับ
แอร์
แอร์
ใช่ใช่คล้ายๆกัน
สัก สามเดือนหกเดือนก็
ใช่
maintenance ล้าง
ใช่ใช่เดี๋ยวสามเดือนเดี๋ยวผมจะมีช่างมาดูแลให้แต่ว่าที่มันจะจะต่างจากแอร์ก็คือว่า
คอยคอยร้อนอ่า อ่า ครับ
ในห้องเย็นอ่ะมันจะไม่มีฝุ่นเข้าได้เออเพราะว่า
อ่าใช่ แล้วก็สะอาดด้วย
ใช่ใช่ อย่างอย่างเราอยู่อุณหภูมิปกติเนี่ยมันยังมีฝุ่นมีอะไรใช่ป่ะแต่ไอ้นะมันไม่ต้องมีฟิลเตอร์เพราะมันไม่มีฝุ่น
ครับ อืม
ก็จะต่างกันแค่ตรงนั้นแต่ว่ามันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าละลายน้ำแข็ง
อืม
เหมือนพวกตู้เย็นนะ
ครับ
อ่า ก็จะประมาณนี้หลักๆ อาหารก็ลองสั่งมาก่อนกลัวมันเยอะเกินนะครับเพราะว่าเขามีกฎอยู่ว่าถ้าสั่งมาเรากินไม่หมดเนี่ยก็จะโดนปรับอันนี้ถือว่าคุ้มนะครับที่เห็นเห็นเนี่ย ต่อหัวเนี่ยครับหกร้อยเก้าเก้านะครับโอเค ลองชิมสัก ปลาก็ อืม นี่ดูตอนกลางคืนนี่ <laughs> รสชาติดีด้วยนะ อร่อยมาก ไม่พอแล้วแหละเดี๋ยวสั่งเพิ่ม โอเคงั้น เดี๋ยวเจอกัน